สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 25 เดือนเมษายนปี 67 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็จะได้มา เปิดขายรังเก็บใส่ครืนหลักครืนแขวนให้พี่ให้น้องกันครับเนี่ยเป็นราคา โปรพิเศษครับผมเนี่ยเป็นโปรพิเศษที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา ลดให้พี่ให้น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมราคาสินค้าเนื้องานความชัดเจนนะที่ทางค่ายได้เปิดขาย คือ4อัน100 บาทครับผมเนี่ย4อัน100 บาท เป็นรังเก็บใส่ครืนหลักขนาด สูงสุด 5.5 นิ้วครับผมใส่5นิ้ว 5.5 นิ้ว นะฮะ 4.5 4 นิ้ว ใส่ได้สวยได้งามครับ อ่ะเดี๋ยวพาเบิง รายละเอียดเนี่ยตะเข็บงาน เนี่ยความละเอียดความสวยกะ ใส่สายตาท่านตัดสินเลยครับผมสินค้าของค่ายเซียนครืนนี่คือ เปิดขายกันตามภาพตามคลิปนะเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายกับเป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน ความยาวของตัวหนอนอยู่ที่22 นิ้วครับผมนี่ฮะความยาวของตัวหนอน22 นิ้ว แล้วก็ จากขามา7 นิ้วครับผม7 นิ้ว เนี่ย ความยาวกับประมาณหลักคืนพอดีครับผม ส่วนตัวหนอนเนี่ย ไปหาหัวกะ22 นิ้ว ก็มีความยาว พอประมาณครับผมใส่คืนสูงสุดกะ 5.5 นิ้ว ใส่6 นิ้วก็ใส่ได้ครับผมแต่บ่สวยนะฮะ แต่ถ้าใส่ 5.5 ลงมา งานกระชับสวยครับผม นี่ครับคือในมือผมนี่4อัน100 บาทครับผมเป็นโปรพิเศษสำหรับท่านใดที่ตามหา รังเก็บใส่คืนหลักคืนแขวน นะก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ก็เป็นสินค้ากำลังที่จัดส่งกับผมในรอบเสาร์100 อันก็ถือโอกาส มารีวิว แจ้งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม เป็น รายละเอียดสินค้าของค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ เป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายได้นำมา แจ้งพี่แจ้งน้องก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ